สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวสูตรแก้ว 22 ออนซ์ทำทานเองที่บ้านง่ายๆ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีชาตรามือค่ะ ชาตรามังกรบินค่ะ น้ำผึ้งค่ะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำร้อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ จากนั้นเตรียมถุงกรองค่ะ ใช้ชาตรามือนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ชาตรามังกรนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นยกถุงกรองขึ้นค่ะ ใส่น้ำร้อนลงไป 75 ml ค่ะ ใช้ช้อนคนเล็กน้อยนะคะ แล้วพักชาไว้ประมาณ 3 นาทีค่ะ จากนั้นเทชาสลับไปมา 3-4 รอบค่ะ แล้วบีบเอาน้ำชาออกให้หมดนะคะ เราก็จะได้น้ำชาอยู่ที่ 150 ml ค่ะ จากนั้นใส่น้ำผึ้งลงไป 40 ml ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไป 20 ml ค่ะ ปรับเพิ่มได้ตามชอบเลยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบค่ะ จากนั้นตักน้ำแข็งใส่แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ ตกแต่งด้วยมะนาวฝานเป็นชิ้นบางนะคะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ จากนั้นเทชาเขียวใส่ลงไปได้เลยค่ะ เติมน้ำแข็งเล็กน้อยค่ะ ตกแต่งด้วยมะนาวฝานเป็นชิ้นบางอีก1ชิ้นค่ะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูชาเขียวน้ำผึ้งมะนาว ทำทานเองที่บ้านง่ายๆ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ